ครับตอนนี้เราฮู้ละว่าสวเปิ้นครบวาระห้าปีแล้วเปิ้นจะแยกจะได้ต่อนะครับหลังจากนั้นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็กำหนดไว้ว่าจะต้องมีการเลือกสว ขึ้นนะครับจำนวนสองร้อยคนส่วนวิธีการจะเลือกอะไรอย่างพ้องนะครับก็จะมีเรื่องเอ่อเลือกนะครับจากระดับอำเภอนะครับหลังจากนั้นได้ตัวแทนระดับอำเภอเราก็จะไปเลือกระดับจังหวัดหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวแทนของระดับจังหวัดนะครับจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปเลือกระดับประเทศนะครับ โดยตัวแทนแต่ละกลุ่มต่างๆนะครับถ้าท่านสนใจอยากรู้ว่านะครับเปิ้นเลือกจะได้บ้องติดตามนะครับ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง การสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่าขั้นตอนการสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ผู้ประสงค์สมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา สามารถรับใบสมัครได้ที่นายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นสำหรับกรุงเทพมหานคร และยื่นใบสมัคร หลักฐานประกอบการสมัครด้วยตนเอง ต่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอ พร้อมชำระค่าธรรมเนียม สองพันห้าร้อย บาท ผู้สมัครรับเลือกมีสิทธิสมัครเข้ารับการรับเลือกได้เพียงกลุ่มเดียว และอำเภอเดียว สำหรับผู้ที่เคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ที่เป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมือง ก็ไม่สามารถสมัครเข้ารับเลือกการเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้ เว้นแต่ว่าพ้นจากการดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองมาแล้ว อย่างน้อย ห้า ปี นับถึงวันสมัครรับเลือก หรือไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนด และเมื่อสมัครเข้ารับการคัดเลือกสมาชิกวุฒิสภาไปแล้ว จะถอนการสมัครมิได้ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ